ต้องบอกว่าค่อยๆดีขึ้นครับ ส่วนหนึ่งนี่ผมคิดว่าเป็นการทำงานกันอย่างโอ้โหขมักเขม้นเอาจริงเอาจังนะครับ โดยเฉพาะทางผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านราชิตสุดพุ่มเนี่ยครับปีนี้เกษียณแล้วครับแต่ว่ายังทำงานแบบโอ้โหโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่ม 608 นะครับสว 60 ขึ้น 7 โรคเรื้อรังนะครับแล้วก็หญิงมีครรภ์12 สัปดาห์ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีการระดมฉีดนะครับมีการปฏิบัติการเชิงรุก เข้าไปถึงในชุมชนเข้าไปฉีดให้กับผู้สูงอายุเพราะว่าตรงนี้นี่ 80% ของผู้เสียชีวิต ทั้ง3จังหวัดเนี่ยครับเป็นผู้สูงอายุทางผู้ว่าราชิตเนี่ยท่านก็มี มาตรการเน้นในเรื่องนี้นะครับวันนี้ถ้าใครฟัง ทางศบคคุณหมอพิสมัยพูดนะครับ จะมีพูดเรื่องโควิด setting ก็คือรูปแบบที่ในแต่ละจังหวัดเนี่ยครับจะต้องมีมาตรการในการที่จะควบคุมเพื่อที่จะทำให้กิจการในจังหวัดเนี่ยครับเปิดให้บริการได้ก็คือโควิด setting ต้องมีการจัดระเบียบนะครับหรือว่ามีมาตรการยังไงอย่างทางปัตตานีเนี่ยก็มีการติด QR code นะครับหลังบัตรประชาชนก็เป็นอะไรที่เห็นถึง การขับเคลื่อนนะครับในส่วนของทางจังหวัดเนี่ยไปฟังเสียงรองผู้ว่าสมนึกครับ พูดถึงสถานการณ์ในเรื่องของการฉีดวัคซีนของกลุ่มผู้สูงอายุตอนนี้นะครับแล้วก็ความเห็นของรองสสจ.จังหวัดครับ
ขณะนี้เนี่ยเป็นที่เห็นชัดเจนแล้วว่า พี่น้องประชาชนให้การตอบรับ จากการที่จังหวัดได้ปรับแผนเรื่องของการฉีดวัคซีนใหม่นะครับจากเมื่อก่อนเนี่ย ฉีดที่อบจ.ก็ดีที่โรงพยาบาลแต่ละที่ก็ดี ปรับให้มาใช้การฉีดวัคซีนเชิงรุก นะครับไม่ว่าจะ ใช้สถานที่ของรพ.สต.หรือว่าใช้โรงเรียนใช้ ที่ทำงานขององค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับก็หลายๆพื้นที่ได้ดำเนินการแล้วปรากฏว่าได้ผลดีพี่น้องประชาชนให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับอาจจะ เป็นเรื่องที่ทำให้เขาเข้าถึงการบริการได้มากยิ่งขึ้น การที่จะให้ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นได้ ช่วยอำนวยความสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบอกกล่าวหรือว่าเรื่องของการ ให้บริการนำมาฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ยังมีชุดหมอเดินเท้า ออกไปให้บริการฉีดวัคซีนถึงบ้านสำหรับผู้ป่วยติดเตียงหรือว่า ผู้ที่ไม่สามารถเดินทางมา รับบริการถึงที่ได้นะครับก็ส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นการ เร่งเพื่อที่จะให้สามารถที่จะควบคุมการแพร่ระบาดได้อย่างยั่งยืนนะครับควบคู่ไปกับการควบคุมการแพร่ระบาดในเชิงพื้นที่ครับ
เรามีมาตรการของประเทศ ที่ สนับสนุนให้ท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นอบจ.เองหรือตัวเทศบาลเองเนี่ยหรือ ตัวอบต.เองเนี่ยได้มีการเขาเรียก มีแผนในการซื้อตัวที่เรียกว่า Rapid Test หรือที่เรียกว่า ATK นะครับในการตรวจ 15 นาทีแล้วทำให้ผู้ พบว่าผู้ที่สงสัยเนี่ย แต่พบว่าจะเป็นผู้ป่วยหรือไม่นะครับเพราะนั้นทำให้เราจะเรียกว่าแยกปลาออกจากน้ำได้เร็ว แยกผู้ป่วยออกจากกลุ่มคนปกติได้เร็ว ทำให้เขาเรียกการแพร่ระบาดลดลงในพื้นที่อันนี้เป็นปัจจัยอันที่2ปัจจัยอันที่3คือการฉีดวัคซีนเราก็เรียก สะสมมากขึ้นนะครับจากแต่ก่อนเนี่ยนะ 10% 20% ตอนนี้ก็วิ่งเข้าเป็นหลัก 30% แล้วก็กลุ่มที่เราอยากให้ฉีดมากขึ้นกลุ่ม 60 ปีขึ้นไปกลุ่ม 7 กลุ่มโรคหญิงตั้งครรภ์เนี่ยอันนี้เราก็พยายามเร่งมากยิ่งขึ้นเพราะนั้น 3-4 ปัจจัยด้วยกันเนี่ยก็จะทำให้เขาเรียกแนวโน้มของปัตตานีเรา มีแนวโน้มของผู้ป่วยลดลงนะครับอันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีเราสามารถที่จะเปิดเมืองหรือเปิดชุมชนเปิดร้านค้าเปิดกิจการต่างๆได้อันนี้ก็เป็นภาพที่เขาประชุมกัน ในของกระทรวงสาธารณสุขนะนี่ผมก็เลยเอามาเล่าต่อว่าคงเป็นในทิศทางนี้นะครับ คือหนึ่งจังหวัดนี่ควรจะเป็นสักอำเภอหนึ่งหรือว่าอำเภอหนึ่งมีสักตำบลหนึ่งเป็นนำร่อง แล้วก็ร้านค้าต่างๆก็ต่อไปก็เป็นร้านค้าที่สามารถเปิดได้แต่ต้องมีมาตรการเช่นคนเข้าไปในร้าน ก็ต้องแสดง บัตรตอนนี้ปัตตานีเราก็ที่มี QR code <laughs> แปะที่หลังบัตรประชาชน คนก็แสดงบัตรประชาชนแล้วก็แสดง QR code ด้านหลังบัตรประชาชนว่า สแกนปั๊บเอาฉีดวัคซีนครบมีภูมิต้านทาน แต่อาจจะต้องมีผลตรวจสวอปมาด้วยนะเราก็อาจจะต้องมี ที่เขาแจกนะต่อไปอาจจะมีของแจกก็เราก็สวอปคอเอง ไม่มีเชื้อแล้วก็เราบอกว่าอันนะเชื้อไม่มีภูมิต้านทานครบเราก็ไปที่ไหนก็ได้ มันก็เริ่ม new normal นะครับได้มากยิ่งขึ้นนะครับ
จะเกิดขึ้นได้ในเร็ววันไหมฮะหรือว่า
ผมคิดว่าประเทศกำลังจะทำในทิศทางนี้ก็คือเขาเรียก เป็น เขาเรียกฟรีโควิดอ่ะเป็นโควิด free personnel อ่ะโควิด free personnel หรือ โควิด free customer คือลูกค้าที่ปลอด มีภูมิต้านทานและปลอดเชื้อเนี่ยสามารถที่จะไปทำกิจกรรมต่างๆได้
ครับอันนี้ก็เป็น นายแพทย์ ผมจำชื่อท่านไม่ได้แป๊บหนึ่ง คุณหมออุดมเกียรติภูลสวัสดิ์นะครับท่านเป็นผอ.ที่โรงพยาบาลโคกโพแล้วก็เป็นรองสสจ.จังหวัด แล้วก็ที่ท่านพูดเมื่อกี้นะครับ วันนี้ทางคุณหมอพิสมัยศรีรังสรรค์เนี่ย ผู้ช่วยโฆษกศบคนะครับก็พูดถึงเรื่องที่สิ่งที่เรียกว่า COVID Free Setting อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าโควิดเนี่ยมันจะต้องอยู่กับเราอีกนานเลยครับเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีมาตรการในการที่จะต้องป้องกันนะครับร้านค้าที่จะเปิดต้องทำยังไงเขาถึงเรียก COVID Free Setting แล้วก็มี COVID Free Customer COVID Free Personnel อะไรเงี้ยครับ Customer ก็คือในส่วนของลูกค้าเนี่ยก็ จะต้องฉีดวัคซีนมาแล้วโดสหนึ่งหรืออย่างน้อยต้อง อย่างน้อยโดสหนึ่งหรือ2โดสถึงจะเข้าไปร้านได้คือทั้งหมดเนี่ยครับ มันเป็นสิ่งที่จะเกิดตามมาเพราะว่าโควิดนี่มันไม่หายไป อยู่ๆมันไม่หายไปแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นมาตรการที่มีการดำเนินการอยู่โดยศบคแล้วก็จัดระเบียบในเรื่องโควิด free setting เนี่ยครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้เกิดความปลอดภัยนะครับอันนั้นก็คือในส่วนของทาง จังหวัดปัตตานี จากปัตตานีนี่มันก็มีเรื่อง ความมั่นคง